เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วนะซึ่งหลังจากหายไปนานหลายเดือนนะเพราะว่าไฟล์เต็มปัญหาเดิมก็ใช่แล้ว แล้วก็ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับผมชิริวคนเดิมนะก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานนะครับส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอะไรวันนี้เราจะมาเล่น arsenal นะครับโอเคนั้นรอชมได้เลยครับขอบคุณครับ เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน arsenal นะครับซึ่ง arsenal จะเป็นเกมแนวยิงนะ โอเคเลย
Take care of this quickly.
ตอนนี้โอเคปืน MG42 แต่ว่าปืนนี้จะค่อนข้างหนักนะครับสังเกตได้จากว่าผมเดินช้ามาก โอเคส่วนกฎก็คือ ถ้า คือเราจะต้องฆ่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับให้ได้เยอะที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินก็เอาเงินไปซื้ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอเคนะ ก็ เล่นไป อุ้ย อ้าวโอ้โห หมวกคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอยออกจากปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย
แจ็คเป็นคาวบอย
ซึ่ง โอเคเราก็เดินไปแต่ว่า คลิปนี้เนี่ยอาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นการยิงคนกันตายนะแล้วก็ อะไรอีกมากมายนะโปรดอย่าทำตาม เข้าใจไหมเข้าใจไหมอุ้ยในศัตรูอุ้ยยิงเอาปลาอุ้ยติดหลุมศพนี่อย่า ไอ้นี่อีกแล้วเมื่อกี้ก็ตายเพราะไอ้นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหัวร้อนนะครับเล่นเกมนี้พยายามอย่าหัวร้อน โอเค อุ้ย เบคอนโอ้ my god โคตรเท่เลยเบคอนโอ้โห โอเค ปะ90 damage ดีมากเลยอุ้ยเปลี่ยนปืนโอ้โหปืนอะไรเนี่ยปืนไพทอนเนอะชื่องูเลยนะเนี่ย อุ้ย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 นึกว่าศัตรูโอ้โหตอนนี้นั่นยิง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 เอ้ยอ๋อยิงยิงเออนั่นแหละเป็นไงเปลี่ยนปืนเป็นไงเป็นไงโอ้โหโอ้โหยิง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  ยิงดิยิงดิ เป็นไงตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็น MP5K แล้วนะครับอุ้ยลูกบอลของศัตรู อยู่แถวนี้นั่นไงนะอย่าเข้ามานะอุ้ย มาดิมาดิเป็นไงเก็บส่วนไอ้กระปุกเขียวๆที่ drop มานั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเลือดนะส่วนไอ้กล่องนั้นน่าจะเป็นกระสุนนะผมก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันตอนนี้ผมฆ่าไปได้7คนแล้วนะครับสังเกตได้จากข้างบนได้เลย อุ้ยยิงยิงยิง เบคอนอีกแล้ว เบคอนนี่เล่นโคตรเก่งเลย เดี๋ยวผม เบคอนนี่อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่หนึ่งเหรอ อุ้ยอยู่ทีมสีแดงด้วย อยู่ทีมสีแดงที่ยิงยิง เบคอนอีกแล้ว โอเคช่างเถอะ เดินไปต่อนะอุ้ยอุ้ยนี่ให้ยิงจากข้างหลังเลยใช่ไหม ฮะ ตุยตุยเลย ตุยโอ้โหโหดเกินปุยมุ้ยโยนข้ามกำแพงโอ้โหโอ้ยยิงยิงจากไหนจากไหนเดี๋ยวไอ้ลูกบอลย่า โอ้ ติดหลอดไฟเลยโอเคโอเคโอเค โมเดล635ปืนนี้ก็ดีอยู่มั้งนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าเป็นไม่ได้ในเดือนนี้ผมจะอาจจะทำ2คลิปไปก็ได้นะครับเดี๋ยวว่าอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมต้องดูก่อนว่าถ้าทำได้นะต้องดูว่าผมจะเล่นอะไรดีที่มันแบบ ใหม่อะแบบผมจะไม่ค่อยแบบเล่นแบบซ้ำๆนะยกเว้น Bomb Survival โอเค เบคอนอีกแล้ว เบคอนดาบอย่างเท่ยิ่งกว่าดาบ Excalibur อีก อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Grace กัน ยิงยิงยิง เบคอนอีกแล้ว เบคอนโคตรเก่งอะโคตรเก่งเลยเก่งแบบ ดูดิเขาได้ตั้ง มองไม่เห็นเนี่ยเช็ดอีก โอ้ยอุ้ยมีสีทองดาบ Excalibur สีทอง เขาได้กี่คิวแล้วผมมองไม่เห็นยี่รู้คือตอนนี้ผมอยู่ที่9โอ้ยยิงจะเข้าฮิตเลยเป็นไง ชุบ แสดงว่ายิงที่หัวเหรอยังไง วันนี้เนี่ยเป็น duo shotgun นะครับ shotgun อุ้ยยิงอีกเฮ้ยไม่ทันเขาเร็วกว่าเราอะ <laughs> โอเคต่อ เอ๊ะปืนมันคนละกระบอกกันเหรอ จริงด้วยอุ้ยอุ้ยใครยิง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 เลย อ๋อเพื่อนตัวเอง โอ้ยใครยิงใครยิง โอ้ยโอ้ยคิวคิวเอ้ยยิงยิง โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อนะตอนนี้ผมคิวได้10คนแล้วนะครับตอนนี้ โอเคไปต่อไปต่อจริงยิง นั่นแหละได้ดูโอ Volcanics นะครับ โอเค บางปืนเนี่ยผมก็ไม่เคยใช้นะครับจะบอกให้ เด็บเฮ้ยลอยละลิ้วเลย ใครเนี่ย ช่างเถอะ อุ้ยโอ้โหคนชนะเบคอนคนนี้นี่นะชื่อปันปัน5,900เลเวล90สังหารไปได้6,492คน หมายถึงตลอดชีวิตนะ เฮ้ยอย่างโหดอะ เอาแบบไหนดีเอารูนนะ นั่นแหละ ก็ เดี๋ยวเราจะไป อีก map หนึ่งนะครับโอเค อุ้ย map นี้เหรอ
Finish them quickly.
จัดการพวกมันให้เสร็จ อะไรวะอ่านไม่ทันไม่เป็นไร MP5K อีกแล้ว โอเคถ้าเปิดมาผมตายด้วยอ่ะ พูดไม่ทันขาดคำอู้ปันปันอีกแล้ว ปันปัน 5,900 5,900 อู้ท่อระบายน้ำ คุณยายแกนี่อ่ะไม่ใช่เก่าแล้ว ก็ โอเคตรงนี้มีท่อเดินหน่อย เอามันก็ออกมาตรงบันไดนะ เพื่อนก็ออกมาตรงบันไดไม่มีอะไรสักเอ้ยไม่ ผมช้ากว่าตรงไหนวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดิน เดิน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 อุ้ยยาเราเก็บไม่ได้เราเลือดเต็มอี เดินไป โอ้โห เฮ้ยนั่นนี่เบคอนเบคอน yes 5ผมจะลองดักซุ่มตรงนี้ดู มาผมจะดักซุ่มตรงนี้นะให้ มีทีมฝ่ายตรงข้ามวิ่งมาแล้วผมก็จะยิงเลย ยิงให้มันตุยไปเลย ยิงยิง อุ้ยเบคอนเฮือ กลับมาล้างแค้นอ่ะ อุ้ยแต่ ตอนนี้บันปันคิวได้9คนนะครับตอนนี้ ก็ อุ้ย แล้วโอ้เดี๋ยวตายเพื่อนตายเดี๋ยวมาจากไหนโอ้หยิบมาจากนั้น เบคอนอีกแล้ว โอเคตรงนี้มีบันไดขึ้นไป โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นเมืองนะเนี่ย แต่ว่าเขาก็ทำสวยดีนะอู้เบคอนอ่ะ ก็ เก็บความรู้นะครับผมเป็นคนที่ตอบสนองช้า โคตรๆแบบ ช่างเถอะ อ่ะเล่นต่อ จริงๆนะใน arsenal มันมีอาวุธอีกมากมายที่จะเป็น ถังขยะ หรือไม่ก็ลูกโป่งน้ำซึ่ง ทำ damage ได้หรือแม้แต่กีตาร์ ที่เวลาดีดแล้วตัวโน้ตจะออกมาเป็นกระสุน แบบครีเอทีฟอะแบบโคตรสร้างสรรค์นะ ประมาณนั้น นั่นแหละ คือแบบตอนนี้เสียงปืนข้างบนดังมากแบบสู้กันแบบเหมือนสงครามโลกครั้งที่2อ่ะ ไม่ใช่สิที่ครั้งที่3เลยด้วยซ้ำ ก็ช่างเถอะเอ้ยเฮ้ย ไหน เฮ้ยบ้าคาร์บอยอ่ะ ซาส120อุ้ย มันฟันคิวได้ทั้ง27คน ทำได้ไงอ่ะพี่ โคตรเท่เลยตอนนี้เป็นปืน MP7 มาเป็นไงเนี่ยเป็น M14EB เปลี่ยนละ MP9S โอ้ยยิงเย่เป็นโกเรสกัน เยี่ยมเลย แจ็คอีกแล้ว แจ็คเป็น ผม เบคอนกับแจ็คเนี่ยผม โดนฆ่า เบคอนอีกแล้วไม่ใช่แจ็คแจ็ค อะไรเนี่ย สมองผมเริ่มรวนแล้วลองผมจะขึ้นมาเล็งยิงว่า อุ้ยอุ้ย final level แล้ว น้อยเย้ยว้าวคือปันปันคนเดิม ก็ สำหรับวันนี้ก็พอกันไปก่อนนะครับว่า ไปละบ๊ายบาย